ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ มื้อนี้เราเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ คือเผอิญว่าผมไปเดินเล่นที่ร้านขายของมือสองญี่ปุ่นว่าซั่นอยู่แถวบ้านนี่แหละครับ ไปได้รอกมาสองตัว ไปได้รอกมาสองตัว ประมาณว่า คือเป็นรอกสะสมอะครับรอกเก่านะ มันยังใช้งานได้อยู่ พอดีว่ามันสะดุดตา สะดุดตาหม้องใดหม้องเนี่ย Made in Japan นะครับ ก็เลยซื้อมา แล้วก็รูปทรงมันทรงคลาสสิกดีนะ รูปทรงทรงคลาสสิกดี ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ครับ ก็มันก็บ่แพงดอก ตัวหนึ่งก็ ก็จะติดราคาไว้ตัวละสองร้อยแปดสิบบาทว่าซั่น แต่ว่าผมได้มาถูกกว่านั้นนะครับ ผมได้มาถูกกว่านั้น นะ ก็มาเบิ่งกันครับ มันบ่มีบ่มีบอกว่ายี่ห้อหยังเดะ แต่เขียนแค่ว่าอ่า quality spinning reel ว่าซั่น มันก็สิเป็นความหมายว่าอ่า คุณภาพบ่ รอก spinning ว่าซั่น เขียนไว้แค่นี้นะครับ แต่ก็มีสายเต็ม spool spool เป็นพลาสติกนะครับ spool พลาสติก นะครับ ผมลองม้างเบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าลองถอด spool เบิ่ง คือนี่แหละครับ เดี๋ยวลองถอดเบิ่งก็ได้ ถอด spool เบิ่ง นะครับ ไว้ออกยากเลย ครับผมก็จะมีแผ่นเบรก เป็นแผ่นโลหะหนึ่งแผ่นแล้วก็แผ่นอ่าสักหลาดนะครับหนึ่งแผ่นแค่นั้น น้อยๆครับใต้ฝาก็จะมีอ่า serial number ว่าซั่น มีแค่นี้แหม ก็เลยบ่รู้ที่มาที่ไปว่า รอกตัวนี้ผลิตอยู่โรงงานใดเป็นของยี่ห้ออิหยังนะครับ ก็เลยบ่บ่รู้แต่ว่าก็ซื้อมาเก็บไว้ครับสะสมไว้เนาะ เห็นมันงามดี เห็นรูปทรงมันก็ มัก ครับ มัก รอกเก่าๆเอามาเก็บไว้เบิ่งครับผม เอาไว้ดู ไว้ดูครับก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ครับผมใช้มือเดียวเนาะมือหนึ่งถือกล้อง ก็เลย บ่นั่นแต่ก็เนี่ยครับ ระบบการทำงานก็เดินหน้าถอยหลังคือกันครับ แต่ตัวนี้มันเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มเดินหน้าถอยหลังเนี่ยครับปลดลงอันนี้แต่ปลดนี่ลงก็จะเดินหน้าทางเดียว แต่กดปุ่มนี้ก็จะหมุนเดินหน้าถอยหลังนะครับ นั่นแหละ เออ เป็นของ แปลกดี เบิ่งเพลินๆแล้วก็นึกถึงสมัยวัยเด็กนะครับ คือผมเคยซื้อรอกกับคันเสาอากาศเนาะมาเล่น สมัยตั้งแต่กี้ประมาณสัก ยี่สิบปีที่แล้วนะ ถ้าจำบ่ผิด ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีครับ ยี่สิบปีห่วยบ่บ่แม่นสิสามสิบปีที่แล้ว จะมีคันเสาอากาศราคาถูกครับ คันเสาอากาศแล้วก็จะมีอ่ารอกแถมมานำมีทุ่นนะนะ ชุดหนึ่ง ร้อยกว่าบาทมั้งถ้าจำบ่ผิดสมัยนั้นโอ้สมัยนั้นก็ถือว่าเป็นเงินหลายนะครับ เงินร้อยกว่าบาทนี่ก็บ่แม่นเงินน้อยเด้อเมื่อสามสิบปีที่แล้วนี่ แหละไปซื้อที่ห้างวิจิตรภัณฑ์ที่หนองคายนี่แหละซุมื้อนี้บ่มีแล้วล่ะ เพิ่นบ่ได้ขายอุปกรณ์ตกปลาแล้วครับห้างนั้นแต่ก็ยังมีห้างอยู่นะวิจิตรภัณฑ์นี่ยังมีอยู่เด้ ครับอยู่ข้างอ่าธนาคาร ธนาคารกรุงไทยถ้าแถวไอ้ตลาดอินโดจีนแถวท่าเสด็จนะครับห้างในตำนานนั่นแหละสมัยก่อนนี่ ผู้ใดสิซื้ออุปกรณ์ตกปลาสิซื้อเสื้อผ้าเสื้อผ้าซื้อของเล่นก็ต้องไปห้างนั่นนะครับ และ นี่แหละก็ได้มาก็ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆเบิ่งครับ รอกตกปลาเก่า Made in Japan ว่าซั่น บ้า จัดก่อนนะว่าซั่นนะเพิ่นเป็นย่างไปเห็นก็เลยซื้อ <laughs> ซื้อมาก็เมียได้อีก เจ้าสิซื้อมาหยังเฒ่าเอ้ยแล้วคันก็คันเพิ่นเห็นก็ได้มันก็สิเว้าให้นะ ด้วยความที่ว่าเฮามักเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมมีอีกสองตัวนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่ง มีรอกสองตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับผม แต่ว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรอกยี่ห้อ Diamond Diamond Pro Line Number หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ กะตัวนี้ อ่าอย่างนี้ Made in Japan เหมือนกันแต่ว่าผมบ่ได้มาจากร้านญี่ปุ่นนะ ครับผมบ่ได้มาจากร้านญี่ปุ่น ตัวนี้นี่ผมได้มาตั้งแต่สมัยผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ตกปลาเด้อ ผมเคยเปิดขายอุปกรณ์ตกปลาเด้ อ่าชื่อร้านหนุ่มฟิชชิ่งนะครับสมัยเปิดอยู่หุ้นทั้งทั้งหนองทินทั้งดอนแดงนะครับหลายปีแล้วแหละ สิบปีขึ้นหลังได้ ครับ พอดีว่าข้าเจ้าถือ รอกอันนี้แหละมาให้ผม ตีราคาให้ผมก็จักสิตีราคาจังไดสมัยตะกี้ผมกับ ผมกับ ผมมานะโอ้มันรอกมันก็รอกเก่า ยี่ห้อก็บ่เคยเห็น บ่เคยใส่สินะ เจ้าของก็เลยเอาเอาสิซะ ผมให้สามร้อยไปว่าซั่น เออ เจ้าสิเอาบ่ล่ะสามร้อยคันเจ้าบ่เอาก็บ่เป็นหยังครับผมก็เลยวาจั่งซี้ ปรากฏว่าคนที่เอามาขายก็เลยว่าเอาสามร้อยก็เอาซั่นผมเลยซื้อมาในราคาสามร้อยบาทครับ เป็นรอกยี่ห้อไดมอนด์ครับผม ก็เป็นโลหะนะครับ สปูนอ่าเขาเรียกว่าสปูนจมเนาะรุ่นนี้สปูนจมคือเวลาหมุนเนี่ยตัว โรเตอร์มันจะ สปูนจะจมไปในโรเตอร์นะครับนะฮะ เสียงมวนดีเลยผมเอามาล่างแล้วก็อัดจระบีไม่ก็มาบ่ได้ใส่กันครับเก็บสะสมอีกคือเก่า ไดมอนด์ ครับผม ตัวต่อไป ครับ อันนี้ยี่ห้อหยังเนาะนี่ ยี่ห้อหยังนี่ มิเก็ต มิเก็ต หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ผมไปหาข้อมูลเบิ่งแล้ว มันเป็นรอกที่ว่าเขาเจ้าใช้ไอ้ตกปลานำชายฝั่งนะครับ ฝั่งที่เป็นก้อนหินน่ะนะ เป็นก้อนหินตกปลาเก๋าตัวน้อยๆครับผม เพราะว่ารอกมันเป็นรอกที่ จะว่าจั่งใดดีอะ มันเดินหน้า มันจะมีระบบเบรกที่ว่าล็อกตายครับ อ่า หมุนเข้าได้อย่างเดียว หมุนเข้าได้อย่างเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น จะเป็นหมุนแล้วมีเสียง อ่า ตัวนี้เป็นตัวฟรี ฟรีสายแล่นเข้าแล่นออกได้ มีแค่นี้ครับ ระบบบ่ได้มีหยัง เป็นคล้ายๆว่าตกหย่อนนะครับ หย่อนนำก้อนหินน่ะ หย่อนตามซอกหินว่าซั่น แต่ว่าก็บ่ได้ใช้ล่ะ ผมเห็นมันงาม ผมก็มาเก็บอีกคือเก่า ครับผม อ่า คอลเลกชัน เอามาเป็นคอลเลกชันเนาะ เก็บสะสม เอาไว้เบิ่ง อืม ครับ นั่นแหละ อุปกรณ์ตกปลา ก็บ่รู้ว่าของพวกนี้สิเป็นยุคใดนะครับ แต่ว่ามันเบิ่งแล้วก็มันมีเสน่ห์ในตัวของมันเนาะ ว่าถึงมันมีเสน่ห์ในตัวของมัน ครับ คนมักก็ยังว่าแหละ ในความ ในความรู้สึกผมมัน มันน่าสัมผัส มันน่าหลงใหลอะนะ มัน มันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งเด้ ครับ เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง ครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ เอ้า พอส่ำนี่ล่ะ ทักทายกันบ่หอมปากหอมคอ ก็บ่มีสาระดอก เอารอกมาอวดให้หมู่เบิ่งว่าซื้อรอกมา สิมาเก็บสะสมว่าซั่น <laughs> ครับ มื้อแลงก็สิได้ไปเข้าเวรโควิดเคอร์ฟิวคือเก่าหั้นล่ะ เขาเจ้าเปลี่ยนเวลาใหม่ตั่ว อ่า ห้าทุ่มถึงตีสามว่าซั่น โอ้ย ห้าทุ่มก็จักผู้ใดสิออกจากบ้านแล้วเนาะครับเนาะ ห้าทุ่มตีสามว่าซั่น อันเวลาเคอร์ฟิวเพิ่นก็เลย อืม ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็ไปเข้าเวรคือเก่าล่ะครับ ก็ว่ากันไป นายมันสั่งก็ต้องไป เนาะ <laughs> โอเคครับผม ก็มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะ เอาอวดกันส่ำนี้ มื้อหน้าก็เจอกันใหม่ครับผม เอาขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ สวัสดีครับ